สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาเที่ยวชมอยู่ในสวนทุเรียนนะครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงครับตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรอ่ะมาพูดคุยกันเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมจรินทร์หวานชิดนายนะครับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับในเขตพื้นที่หมู่ 10 ตำบลเกาะพระอำเภอระภูมิจังหวัดสงขลา
อ่า
นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทที่เรียกว่าอะมิ โน
4T 4T 4T
โฟทีนะครับ เป็นอะมิโนพืชนะครับ
ครับ
เสริมความแข็งแรงให้กับต้นทุเรียน ก็ประทับใจตรงที่ว่าหลังจากที่ใช้มาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งหรือตีว่าเดือนหนึ่งนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยทุเรียน โดยสีผิวของใบนะครับทำให้แข็งแรงและต้านทานต่อโรคพืชได้
อืม อืม
ดังนั้นเห็นว่า น่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ที่เหมาะสมกับทุเรียนที่ผมกำลังทำอยู่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ เราก็จะมาติดตามดูเนาะว่าการใช้อย่างต่อเนื่องเป็นอย่างไรแต่เบื้องต้นก็มีความประทับใจในความสมบูรณ์ความแข็งแรงขึ้นของต้นทุเรียนเนาะ
ครับผม ใช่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 
นะครับ บอกว่า เขาเรียกเกษียณข้าราชการมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อดีตนี้ก็แสดงว่าเป็นข้าราชการมาก่อนนะครับเล่านิดนึงประวัติคือ
ครับ คืออดีตก็เป็นข้าราชการของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับ
อืม
ทำเกี่ยวกับพืชคือยางพารานะครับแต่ทีนี้
อ๋อ
ด้านยางพารานี่40 ปีก็ ถือว่าจบมาแล้ว
ครับ
นะครับแต่ทีนี้การทำสวนทุเรียนเนี่ยมันยุ่งมันยาก เพราะฉะนั้นเป็นพืชที่ท้าทายเพราะฉะนั้นผมตั้งใจที่จะทำให้ประสบความสำเร็จก็ต้อง ช่วยอาหารเสริมให้กับทางต้นทุเรียนเพื่อให้ต้นทุเรียนแข็งแรงนะครับ
อืม
และต้านทานต่อโรคได้เขาคาดว่าในอนาคต
ครับ
เกษตรกรทั่วไปนะครับอยากจะมาชมสวนผมและผมจะแนะนำให้ใช้ลองใช้ดูนะครับเผื่อว่า เกิดประโยชน์สูงสุดกับสวนของตนเองครับ
ก็คืออย่างน้อยเนี่ยของเรานี่ก็เป็นเหมือนกับสวนทุเรียนแหล่งเรียนรู้ด้วยเนาะนะครับใครอยากจะมาดูในเรื่องของการดูแลต้นทุเรียนก็มาที่เราได้แต่แน่นอนแหละว่าได้เอา
ใช่ใช่ใช่
4Tree กับแบล็กมาใช้แล้ว
ครับ
มีความประทับใจเบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นก็คืออย่างน้อยๆก็ใบเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ใบ
อืม
แข็งแรงขึ้นและต้านทานต่อโรคไม่ว่าจะเป็นศัตรูพืชหรือว่าโรคพืชนะครับ
ครับ อืม
อย่างเห็นได้ว่าทุเรียนนี้อ่อนไหวต่อเชื้อไฟทอฟธอราหรือพวกเชื้อราต่างๆไม่ว่าจะเป็นราโคนเน่ารากเน่าก็ดีนะครับหลังจากที่ผมใช้แบล็ก กับโฟทีมาเนี่ย
อืม
ก็เห็นผลนะครับดังที่เห็นได้ชัดว่าณวันนี้ใบทุเรียนเปลี่ยนแปลงและก็หลังจากที่
อืม
ฝนตกชุกในช่วงนี้ก็ดีนะครับ
ครับ
ของผม ไม่กระทบต่อโรค
อืมครับ
นะครับไม่กระทบต่อโรคดังที่เห็น
ของเรานี่ รอดปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่หลังจาก
นะครับก็คิดว่าแบบนี้คงจะใช้ต่อไปนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เขามากเลยครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในสวนทุเรียนให้พวกเราฟังผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนขอบคุณคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ